มาฟังคำทำนายกันเลย พี่ไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรให้ได้ทราบ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฟ้าขอแจ้งเตือนก่อนนะคะ ตอนนี้ฟ้ามีเพจปลอมไปแล้ว มันไม่ใช่ฟ้าทำนะ คือพี่มิสอะค่ะ เอาฟ้าไปปลอมแปลงทักหาคนนั้นคนนี้ที แบบเป็นข้อความแปลกๆอีหยังวะ ขายคอร์สออนไลน์ คอร์สความเชื่อนู่นนี่นั่น แบบดูดวงอะไรก็แล้วแต่ขอให้เชื่อเลยว่าไม่ใช่ฟ้าอย่างแน่นอน ถ้าในกรณีอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักได้ที่ เพจนะคะ สีฟ้า แอปสีฟ้า แม่หมอยันหว่าง ชื่อบัญชีการโอนมีเพียงบัญชีเดียวเท่านั้นคือ นางสาวชอบผักกาแสงคำ ฟ้าไม่มีแอดมิน ไม่มีการยิง ad ไม่มีการทักหาก่อน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันอะไรใดๆทั้งสิ้น ในกรณีที่อยากดูดวงส่วนตัวกันจริงๆ ลองเช็คก่อนนะคะ ถ้ามีดวงสัมพันธ์จะได้เจอกัน ฟ้ารับดูดวงบ้าง ไม่ได้รับดูดวงบ้าง ถ้าเห็นข้อความก็แบบตอบ ถ้าไม่ได้เห็นก็ไม่ตอบ แต่ว่าถ้าใครที่แบบทักมาแล้วฟ้าไม่ตอบก็อย่าน้อยนะคะ ฟังคำทำนายฟรีๆได้ในช่องทางที่ฟ้าลงคลิปไว้เลยนะคะ ระวังมิจฉาชีพกันด้วย เพราะว่าฟ้าเห็นแล้วแหละว่ามีเพจมีเพื่อนๆหลายคนแจ้งเตือนมาดีใจที่หลายๆคนไม่เชื่อค่ะ แต่ว่ามั่นใจแหละว่าไม่มีใครที่แบบคงจะมีน้อยมากที่จะเชื่อ เพราะว่าข้อความแปลกๆอะค่ะ เหมือนกับขายคอร์สแบบคาถาลดน้ำหนัก คาถาเพิ่มน้ำหนัก คาถาเรียกคนรักคืน คาถาชนะลอตเตอรี่อะไรก็ไม่รู้ บางทีก็แบบแอบเจ็บใจแล้วก็แอบขำด้วยว่าโอ๊ย อย่างหวะ มันย้อนแย้งกับคำพูดฟ้ามาก คลิปที่แบบ คลิปที่มันดูดไปอะค่ะ มาฟังคำทำนายกันเลยว่า ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้เจอคืออะไร สามใบเลยนะ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้เจอ ไพ่ใบนี้คือ ไพ่ หกดาบ คือข่าวดีจากคนทางไกล ข่าวดีที่คุณรอคอยเหมือนกับ เอ้ย เมื่อไหร่มันจะแบบถึงเวลานี้สักทีอ่ะ มันกำลังเดินทางมาแล้ว คุณกำลังจะได้รับข่าวดีจากทางไกล จากเพื่อนออนไลน์ จากคนทางไกล จากคนออนไลน์ จากแฟน แฟนคุณที่อยู่ทางไกล หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข่าวดีที่เหมือนกับกำลังจะเดินทางมาเหมือนธีมที่บอกเมื่อกี้เลย แล้ว The Death มันกำลังจะสิ้นสุดการรอคอยแล้ว ไพ่ชัดเจนมากเลยก็คือไพ่พระราชา พระราชาถ้วย พระราชาถ้วยคือตัวแทนของการที่คุณได้รับการ offer ดีๆ การที่คุณได้รับข้อเสนอดีๆ การที่คุณมีคนมาหยิบยื่นไมตรีให้ ถ้าเป็นเรื่องความรักคือความรักของคุณมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องชัดเจน ที่จริงอ่ะไพ่อ่ะอยู่ในลักษณะพลังงานของการได้รับความชัดเจน ได้รับความเคลียร์ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะ กับคนทางไกลเขาจะมาเคลียร์คุณกำลังจะได้รับข่าวข่าวอะไรบางอย่างแน่นอนว่าข่าวข่าวนี้จะทำให้คุณได้ปลดล็อกตัวเองออกจากพันธนาการ ได้รับความใจฟู ได้กลับมาขอบคุณในสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานจักรวาลขอบคุณตัวเอง ที่ในท้ายที่สุดเราก็จะได้เจอกับสิ่งที่เรารอคอยจริงๆ โอเค สามใบนะคะ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ว้าว ว้าว คนที่กำลังจะ เดินทางมาสารภาพอะไรบางอย่างกับคุณ คือมันแปลว่า เขาเขาหนีไม่พ้นแล้วในช่วงนี้มันถึงเวลาแล้วจริงๆ มันคือช่วง divine timing ไพ่ The Devil ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรัก คนที่คลั่งรัก คนที่เล่นเกม คนที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ หรือคนที่คุณก็รู้ว่าใครอ่ะ คนที่แบบมีอิทธิพลกับใจคุณจริงๆ ในช่วงช่วงหนึ่งถ้ามีอีโก้อะไรอย่างวะ แล้วหายเงียบกันไป ในช่วงนี้มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องติดต่อมาเคลียร์อะไรบางอย่างกับคุณ มาเคลียร์ มาบอกความจริง มาบอกความในใจ เพราะว่าไพ่หกถ้วยคือไพ่ของการ reunion คือไพ่ของความรัก คือไพ่ของคนคุยเก่า คนรักเก่า ไพ่เก้าเหรียญแน่นอนว่าสิ่งที่คุณจะได้เจอ ได้ฟัง มันจะเป็นพลังงานที่คุณจะต้องกลับไปขอบคุณ มันเป็นพลังงานความใจฟู ข่าวดีก็คือคุณกำลังจะได้เคลียร์ค่ะ ถ้าคนที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ถ้าคนที่มีวาระ hidden agenda จริงๆ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ หรือบางสิ่งที่มันค้างอยู่ในพันธนาการเรื่องราวที่คุณแบกไว้ แล้วไม่สามารถที่จะแบบปล่อยวางมันได้เลยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณหนักเหนื่อยใจอ่ะ ทุกอย่างก็จะได้รับการเคลียร์ จากที่คุณนอนไม่หลับคุณก็จะนอนหลับปุ๋ยแล้วต่อจากนี้ จากคนคนหนึ่งที่หายเงียบไปอ่ะ คุณไม่ได้ข่าวข่าวเขาใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้คุณมีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวข่าว แล้วไพ่บทสรุปอยากจะบอกอะไรให้คุณได้ทราบ ขอสามใบเลยนะคะ โอเค แม่หมอก็แบบ โอ้โห โอ้ my god พระเจ้า แม่หมอก็ <laughs> ก็คันจมูก ราชินีไม้เท้า แปดไม้เท้า ไพ่ คิงดาบ ฟ้าว่าคุณได้รับความชัดเจนอย่างแน่นอน ถ้าอยู่ในกรณีของการรอการติดต่อจากใครบางคน หรือว่ารอคำตอบ รอความเคลียร์ ได้เคลียร์อย่างแน่นอน ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ หรือว่าคุณจะปลดล็อกตัวเองออกจากพันธนาการได้ ข่าวดีนะจากคนทางไกล หรือเรื่องราวที่ทำให้คุณเครียดนอนไม่หลับแน่นอนว่าคุณจะมีคำตอบ คุณจะปลดล็อกตัวเองได้ คือมันถึงเวลาแล้วจริงๆ แปดไม้เท้ามันไม่มีอะไรมาขวางทางไม้เท้าที่พุ่งทะยานนะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีแบบรวดเร็ว แบบภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้คุณปลดล็อกตัวเองได้ หรือบางคนรองาน รอการสัมภาษณ์งาน รอการติดต่อมา รอจ็อบอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็เห็นแล้วว่ามันจะต้องเคลียร์ คุณจะได้รับคำตอบว่าจะรอหรือไม่รอจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะไปงานนี้หรือเปล่าเนี่ย เขาจะ เขาจะโทรมาบอกคุณ คุณจะได้รับ การตอบรับอีเมล หลายๆเรื่องที่คุณติดค้างหรือว่าค้างอยู่ในพันธนาการที่เอาตัวเองออกจากเรื่องนั้นไม่ได้อะ เคลียร์อย่างแน่นอนค่ะ นี่คือข่าวดีภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นี่คือพลังงานของคุณค่ะ